สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกันเช่นเคยค่ะ กับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ วันนี้ก็จะมาทำแกงจืดค่ะ เพื่อนๆวันนี้เป็นแกงจืดหน่อไม้สดนะคะ ใส่ซี่โครงหมูค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยนะคะว่ามีอะไรบ้างค่ะ นี่ค่ะ อันแรกก็จะเป็นซี่โครงหมูนะคะ แล้วก็นำไปหั่นนะคะ หั่น หั่นเสร็จแล้วก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเนาะ อันนี้ก็จะเป็น กระเทียมนะคะ กระเทียมบุบๆหน่อย แล้วก็ พริกไทยเม็ดตำนะคะ แล้วก็จะมีรสดีหรือใครจะใช้คนอก็ได้ แล้วก็มีเกลือค่ะ เสร็จแล้วก็จะมี นี่ค่ะ ผักชีค่ะ ผักชีเนาะ ค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นหน่อไม้สดนะคะ ต้มสุกค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาลงมือทำแกงจืดหน่อไม้สดนะคะ ค่ะ ต่อไปคุณแม่ก็จะต้มน้ำให้เดือดค่ะ ต้มน้ำให้เดือดก็จะใส่กระเทียมแล้วก็ พริกไทยลงไปนะคะ รากผักชี ต่อไปก็จะใส่หมูลงไปค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็ จะต้มหมูไปเรื่อยๆให้สุกก่อนนะคะ ต้มหมูให้สุกก่อนค่ะ